สวัสดีครับ มีเกษตรท่านหนึ่งนะครับที่จังหวัดอุทัยธานี ปลูกผักนะครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับในพื้นที่ เจ็ดสิบ ตารางเมตร สามารถสร้างรายได้ หกพัน บาททุกๆ สี่สิบห้า วันนะครับ ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา เกษตรท่านนี้ปลูกผักอะไรจะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆเกษตรไปดูกันนะครับ
วันนี้ พาท่านผู้ชมเพื่อนเกษตรมาที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาดูกุยช่ายแปลงนี้นะครับ เจ้าของก็คืออาจารย์วิเชียรนะครับ เกษตรดีเด่นของจังหวัดอุทัยธานีเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ผมก็ได้มารู้จักนะครับ กับอาจารย์วิเชียรเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มาปรึกษาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับการ เพาะเมล็ดการปลูกการขยายพันธุ์กุยช่ายรวมถึงเทคนิคต่างๆนะครับ ก็ได้ความรู้มาค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อที่จะนำมาบอกเล่าท่านผู้ชมเพื่อนๆเกษตร เพื่อเป็นแนวทางในการทำเกษตรเพื่อสร้างงานสร้างรายได้กันต่อไปนะครับ บริเวณพื้นที่กุยช่ายแปลงนี้นะครับ มีเนื้อที่ เจ็ดสิบ ตารางเมตร กว้าง สามเมตรครึ่ง นะครับ ยาว ยี่สิบ เมตร ในหนึ่งงานจะมี สี่ร้อย ตารางเมตรนะครับ ฉะนั้น พื้นที่กุยช่ายแปลงนี้ก็ยังไม่ถึง หนึ่งในสี่ของหนึ่งงานนะครับ แต่ก็สามารถสร้างรายได้ถึง หกพัน บาทนะครับ ทุกๆ สี่สิบห้า วัน ตลอดต่อเนื่อง สาม ปีนะครับ ที่ผ่านมา ส่วนเรื่องการตลาดก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าแม่ค้าจองไว้หมดแล้วนะครับ กุยช่ายแปลงนี้ เจ้าของสวนขายอยู่ที่กิโลละ หกสิบ บาทตลอดทั้งปีนะครับ การปลูกกุยช่ายนะครับ ก็จะมีข้อดีตรงที่ ปลูกครั้งเดียวนะครับ ตัดขายได้หลายปี ที่สำคัญราคาคงที่นะครับ ตลอดทั้งปีจะไม่เหมือนการปลูกพืชผักชนิดอื่นๆนะครับ ที่ราคาจะผันผวนขึ้นลงตามตลาดนะครับ สำหรับ แปลงนี้นะครับ ได้ทำการรื้อปลูกใหม่ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ อาจารย์ก็ได้เตรียมดินใหม่นะครับ โดยใส่แกลบขี้ไก่ลงไป เจ็ดสิบ กระสอบนะครับ โดยใช้รถตีดินลึกลงไป สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ การเตรียมดินแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปลูกกุยช่ายและ ตัดได้ต่อเนื่องถึง สามสี่ ปีนะครับ ในการปลูกครั้งเดียว ผมก็ได้ต้นพันธุ์มาจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ได้ทำการนำมาขยายต่อนะครับ ในการทำเกษตรยุคนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่มากมายนะครับ ใช้พื้นที่แค่งานครึ่งงานก็สามารถที่จะสร้างเงินนะครับ สร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมนะครับ ก่อนเกษียณหลังเกษียณก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับในการทำเกษตร แปลงน้อยนะครับ แบบปลูกเองตั้งราคาเองขายเอง ก็ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ต้องเรียนรู้เรื่องตลาดด้วยนะครับ ดูว่าพื้นที่ต้องการพืชผักอะไรแบบไหนนะครับ แล้วก็ค่อยลงมือปลูกนะครับ แบบค่อยเป็นค่อยไปสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ